เคนเดี๋ยว
อะไรวะ
ไม่ใช่แล้วไอ้เคนกูว่าไม่ใช่แล้ว
อะไรของ ออกทางไหนวะเนี่ยป่ากล้วยทึบไปหมดเลย
โอ้ยวังเวงจังเว้ยจะออกยังไงวะเนี่ยป่ากล้วย
โอ้ย โอ้โห
โอ้ยสัตว์เอ้ยกูก็ตกใจ
ไปเดี๋ยวพาออก
เดี๋ยวไอ้เคนกูอยู่นี่เฮ้ย เฮ้ยไปดิเฮ้ย โหที่มีตั้งเยอะไม่มากินมากินอะไรตรงนี้วะเนี่ย
เออน่ะกลางวันแสกๆมันล่มดี
โห อุ้ย ตกใจนึกว่าตานีโอ้โหช้อนล่วงเลย
หากตกใจไปด้วย
อุ้ย ไอ้เคนมึงกินไปเลย กูไปแล้ว
อะไรรีบไปไหนอะ
เออ
กินก่อนดิ
โหที่มีเยอะแยะไม่กินมากินอะไรตรงนี้ไม่รู้
ขอกินด้วย เอาก็มากินสิจะเล่าอะไรอะ
ตกใจ
แค่มึงกลัวอะไรเนี่ย
โหกลัวตานีดิ ป่ากล้วยยังไม่เห็นเหรอ
อุ้ย อะไรของมึงนี่
เอ้ย
เร็วๆไปเร็วๆอะไร
นี่มึงดูนี่มึงดูนี่
อะไรวะ
เออไม่มีอะไรมึงกูไปก่อนนะ
อะไรมึงรีบไปไหน
เออกูไปก่อนกูไปก่อนไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริง ไอ้เคนไปไหนของมันวะ ตามไปดูหน่อยดิไปไหนวะ ใช่ปะวะ ใช่แน่ๆใช่แน่ๆ โอ้โห ชัดเลยชัดเลยใช่แน่ๆอยู่ไม่ได้แล้วไปไป โอ้โหเคนมึงทำอะไรเนี่ยอลังการเชียร์
เออเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนจะจับตานีลงไหวันเนี้ย
โอ้โห
ต้องปราบตานีแล้วไม่ไหวไม่ไหวเออห้ามออกไปนะข้างนอกฟ้าจะเข้าไม่ได้ข้างในเออ
เอาจริง สายสิญจน์นะเนี่ย
นะโม เฮ้ยสมาธิอยู่ อย่ากวนแขก